แต่ก็ถูกถูกเป็นเป็นล้านนะ
โอ
โอ้
อืม้ออก
ครับ
ค่ะ
อืมถ้าออกห้าเจ็ดนะ
ครับ
ถูกเป็นล้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยซื้อ ตัวละเป็นพันนะครับตัวละเป็นพันตัวละสองสามพันก็มีอัดเข้าไป
ครับ
อัดห้าบอกว่าห้านะ
ครับ สวัสดีครับกับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับวันนี้จะมาแสดงความดีใจกับอาจารย์สมจิตถูกห้าสองตรงๆเลยนะครับรู้สึกว่าเลขอาจารย์นี่จะถูกมา สี่ห้า งวดซ้อนแล้วนะครับสำหรับแนวทางเลขทำพิธีของอาจารย์สมจิตนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์สมจิตด้วยนะครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์สมจิตกันเลยนะครับ ฮัลโหลครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมโอ้แม่นจริงๆเลยนะครับอาจารย์เลขทำพิธีเนี่ยครับ
ครับผมครับก็พอได้อยู่
ครับ มาห้าสองตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ครับมาห้าสองครับ
เขาเขาเขาถูกกันเยอะไหมครับอาจารย์เลขห้าสอง
ก็ก็ให้ไปทุกคนมีทุกคนนะมั้งครับก็บางคนก็ถูกนะบางคนก็ไม่รู้นะยังยังไม่ได้รับอ่า อ่านี่ไลน์มาเลยยังยังไม่ ก็แถวบ้านนี้ก็มีถูกครับมีถูก
แต่ว่าแถวบ้านเนี่ยเขาถูกกันเฮลั่นเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับก็ถูกกันก็นั่นน่ะเลี้ยง ไอ้โต๊ะกันนั่นน่ะเลี้ยงหัวหมูหมูกันก็โอ้ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลนะถ้ามันออก
โอ้
อ่าเจ็ด เจ็ดห้าสองหรือแปดห้าสองนี่ถูกเยอะครับถูกเยอะ
ครับครับผม
แต่ที่มันมาถูกเบิ้ลครับแต่นั้นบอกก็อยู่บอกอยู่ว่าถ้าในสูตรคำนวณมันจะออกเบิ้ลก็เบิ้ลก็คือในตัว
ครับ
ครับก็จะมีสองสองสามสามหกหกนั่นนะ
ครับแต่ว่าเลขทำพิธีนี่อาจารย์ให้มาห้าสองตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ตัวมัน ครับใช่ครับให้ห้าสองกับห้าสามมั้งนั่นนะ
ครับครับห้าสองกับห้าสามตัวเน้นด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่มัน อ่าอ่าเน้นเน้นห้าสองไปครับเน้นห้าสอง
ครับ
ครับนั่นนะ
ครับ อืม
ก็มีอยู่ครับแถวบ้านในถูกถูกเยอะเหมือนกันนะถูกหลายคนแต่ทางอื่นๆไม่รู้จะถูกหรือเปล่าแต่ก็ให้ไปเหมือนกันนะให้ไปเป็นบางเจ้าบางเจ้าเขาก็บอกว่าดูในนิว
ครับ
พารวยนะครับ
ครับ
ก็เรียนเดียวกันกันเลยไม่ต้องนะนะ ครับ
ครับครับผม อืมเลขห้าสองนี่อาจารย์ได้มายังไงครับอาจารย์
ก็ ก็เลขทำพิธีนะครับเห็นเลขทำพิธีเลขลอยที่ว่าห้อยมานั่นนะครับที่ห้อยมาข้างล่างนั่นนะ ที่ว่าเห็นอะไรนะเห็นอะไรมาแล้วก็ห้อยมาข้างล่างนั่นนะห้า ห้ามาก่อนแล้วก็สองมาตามหลังนั่นนะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
นั่นแหละก็เห็นเลยอาจับประกบกันเลย นั่นก็เห็นเจ้าที่เจ้าทางเขา บอกว่านั่นเด้อเลขนะเลขก็ไอ้เจ้าหนึ่งก็ยกมือข้างหนึ่งห้านั่นนะ
ครับ
เร็วห้ามาแรงเลยจับนั่นนะ จับใส่ก็ตรงกับนั่นนะครับตรงกันที่เลขลอยมา
ครับผม
ก็ทำพิธีที่บ้านครับ
โอ
พิธีที่บ้าน
้ ครับครับผม
ครับก็มาก็มาฝันเนี่ยเมื่อเช้านี่ก็ฝันว่า รถรถยางแตกไปกับแฟนรถยางแตกทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถมันก็เจ็ดห้าสองพอดีเลยครับ
โอ้ครับผม
แม่บ้านก็ซื้อใหญ่เลยละซื้อเจ็ดห้าสอง
ครับ
พอร้อนแตกเออคันที่ผมขี่ทุกวันนี่เจ็ดห้าสอง
ครับ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยว่าเออเลขออกจริงๆด้วย
ครับครับผม
นะเหมือนงวดก่อนนู้นครับที่ว่าฝันที่รถฟีโน่ผมนั่นนะ ไอ้พังพังมันก็ออกแปดสองสี่ตรงเลยแปดสองสี่
โอ้ครับครับผม
นั่นน่ะในงวดนี้เมื่อคืนนั่นน่ะผมก็บอกแม่บ้านอยู่ว่าเออเมื่อคืนฝันเด้อฝันว่ารถ รถอ่ายาง แตกทะเบียนมันก็เจ็ดสองห้าพอดีเลยก็เจ็ดห้าสองตรงเลย
ค่ะ
ครับ อืมรู้สึกว่าเลขอาจารย์นี่จะถูกมาหลายงวดแล้วนะครับประมาณกี่งวดได้ครับอาจารย์
โอ้ยครับ ไม่ได้นับเลยครับไม่ได้จดไว้เลยไม่ได้จดไม่ได้อะไรครับก็ทำไปเรื่อยๆไม่รู้เข้ารู้ออก ก็คนที่เอาไปก็คงจะรู้เองนะครับว่ามันเข้ากี่งวดกี่งวดเขาก็จะโทรมาบอกไลน์มาบอกว่างวดนี้ก็ถูกงวดที่แล้วเขาก็ถูกอยู่แต่ทีนี้เขาอ่าเขาก็ถูกห้าสี่สี่ห้า
ครับ อืม ครับครับผม
กับงวดนี้ก็ให้ไปครับให้ไป เขาบอกว่าเลขดังดังดังสองบอกดังสองก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้ามันไม่ออกก็เอาแปดสองสองแปดบอกเข้าไปถ้าห้าสองมันดังเอาเออสองดังก็บอกอ้าวห้าสองไปกันนะ
ครับครับ ครับ ครับ อืมครับรู้สึกว่าจะถูกมาสี่ห้างวดได้แล้วนะครับอาจารย์ติด
ครับ
ค่ะ
ๆเลยเนาะ
เกือบทุกงวดเลยนะคะ
อ่าครับผม
เออถูกเกือบทุกงวดเลยนะครับ
อ่าทุกงวด งวดก็มี เอฟ ซี ส่งเงินมาให้ซื้อดอกมงดอกไม้ทำพิธีนะครับ
ครับ
ทำพิธีเพราะหนึ่งหรือเรายังไม่มั่นใจมันก็ทำอีกนะโอ้ก็ถ้ามันออกหกห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
นั่นนะ นั่นนะก็ ก็บอกเขาอยู่บอกสองตัวก็มีห้าสองแปดสองเนี่ยนะห้าสามมันไม่มาแล้วมันไม่เห็น
ครับ ครับ
ครับบอกเขาไปไม่ใช่
อืมครับก็คือภูมิเจ้าที่ที่บ้านอาจารย์นี่รู้สึกว่าเพื่อนจะดีมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าก็ดีครับเพราะหนึ่งคือเราอ่าบูชาหลวงปู่ครับบูชาหลวงปู่ ครับบูชาหลวงปู่อยู่ทุกวันก็ เข้ากราบเข้า ทำสมาธิทุกวันเลยนะครับทุกคืนครับทุกคืน
ครับ
เสียงไก่ น่าจะถูกหลายคนนะเนาะก็ลงไปใน YouTube ก็ใครเห็นก็คงจะถูกเหมือนเดิมเนี่ยนะถ้าใครถูกใคร
ครับครับผม ครับ คิดว่า เอฟ ซี อาจจะอยากนี่เนาะเผื่อ เอฟ ซี ได้โอนค่าผลไม้ผลไม้ไปไหว้ปู่เนาะอาจารย์
ครับครับผมก็หมดเยอะสมุดบางทีก็เป็นปึกๆเอามาทำ
อืม อ๋อสมุดคำนวณเลขใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับคำนวณเอานั่นก็หลาย
อืมครับผม
ก็ได้นะนะก็ยัง เล่มหนึ่งก็ บางทีก็สองเล่มต่องวดก็มี
ครับครับผม
ทำ สองเล่มกว่าจะทำลงตัวได้
ครับครับเผื่อ เอฟ ซี อยากซื้อสมุดค่าให้ค่าสมุดค่าปากกาอาจารย์สมจิตเนาะ
ครับผม
ครับครับผม
ค่ะ แล้วอาจารย์ก็ฝันดีด้วยเนาะหลังจากปล่อยเลขทำพิธีมานะคะ
เออ
ครับครับนี่เนี่ยรถเนี่ยเนี่ยคันนี้เนี่ยฝันเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยแม่บ้านไปกลับกลับมานั่นนะ
ครับ
ออกเลยนะห้าสองท้ายเลยตรงเลย
อืมครับครับผม
นั่นนะ
ครับ อืมก็คือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นี่ทำอยู่บ้านนี่เลขจะนิ่งมากเลยนะครับอาจารย์เลขทำพิธีเนี่ยครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยทำพิธีอยู่บ้านก็ได้ครับนั่นแหละเพราะหนึ่งคือรถเราไม่มี ครับพอดีรถมอเตอร์ไซค์ครับไปไหนลำบากไปไกลอย่างนี้ตาหูตาไม่ดีด้วย อาจจะไปบางทีค่ำๆมืดๆ
ค่ะ
ก็ทำอยู่บ้านเนี่ยครับก็จัดของจัดอะไรทำอยู่บ้านเหมือนกันครับตรงไหนก็ได้ ทำเหมือนกันครับเราก็เรียกเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าป่าเข้ามาที่บ้านได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านอาจารย์นี่จะให้แม่นด้วยเนาะค่ะ
ครับนะ ครับครับเพราะมันเป็นบ้านเก่าร้อยกว่าปีแล้วครับ
โอ
โอ้ค่ะ
้ครับ
สมัยนู่นนะสมัยที่แสดงหนังเรื่องบางระจันนะครับ
ครับ
ยุคแรกเลยบางระจันยุคแรกต้องมาแสดงที่นี่แหละตรงนี้แหละครับ
อืม ครับ
มาถ่ายทำมาถ่ายทำที่นี่โรงช้างบ้านโรงช้างที่พักช้างสมัยกรุงศรีอยุธยาไปรบที่สุพรรณบุรีนั่นนะ นั่นนะ
ครับ อืมครับผมก็คืองวดเมื่อกี้นี่ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็ซื้อกันตัวละพันสองพันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ซื้อเยอะครับงวดนี้ผมก็บอก เอ้ยงวดนี้เออเขาก็บอกว่าอาจารย์อัดไหมบอกโอ้อย่าเพิ่งเลยเอาเบาๆก่อนนะตามนั่นก่อนเพราะมันสัญจรด้วย
ครับ
ค่ะ
บอกเขาเขาบอกว่าจะเบิ้ลไหมอาจารย์บอกเบิ้ลเบิ้ลอยู่ในตัวนั่นน่ะ สองอาจจะมาล่างด้วย <laughs> มาบนด้วยบอกกันไป
อืมครับครับผม
นั่นแหละ
ก็คือ
แล้วก็การ
ครับคิดว่าถ้าเลขล่างไม่เบิ้ลนี่คิดว่าเลขอาจารย์อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยแหละเนาะ
ถูกครับ ใช่ครับผมดักไว้แล้วสองสองห้าสองแปดสองสองเก้าพวกนี้ผมดักไว้คือตัวเต็งเลยก็คือสองสองห้ากับสองแปดครับสองเจ็ดผมตัดออกครับ
ครับ
ตัดทิ้ง นั่นนะทำมาก็คือสองหางเนี่ยที่จะมา
ครับครับผม
เดี๋ยวออกมาสองสองก็พูดกันเนี่ยนั่ง ไอ้ฟังกันอยู่นี่เป็นกลุ่มเลยเฮ้กันเลยว่าโอ้ถ้ามาเบิ้ลไม่ถูกเราเด้อบอกเขา
ครับ ครับ
แต่พวกเขาก็ซื้อเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามก็ซื้อกัน
ครับ
แต่นะผมไม่ได้ให้เขาเบิ้ลแค่นั้นนะครับไม่ได้
ครับครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลใช่ไหมครับอาจารย์
ไป ครับมันไม่เห็นเลขเบิ้ลก็เลยไม่ได้ให้ไปแต่ว่าก็บอกอยู่ถ้ามันเบิ้ลมันเคยเบิ้ลในตัวเด่นนะนะตัวเด่นให้ไปให้เขาไป
ครับ
ครับเขาก็มาดูกันกับแถวบ้านเนี่ยนะมาดูกัน เขาก็ซื้อเขาก็ถูกงวดที่แล้วเขาก็ถูกกันครับนั่นนะ
อ๋อ ครับผม อืมครับแล้วก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ต่องวดให้ เอฟ ซี เลยได้ไหมครับอาจารย์วันพรุ่งนี้
ได้อยู่ครับได้ ครับ
ครับครับ
สูตรคำนวณ
ครับก็
นั่นนะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็ วันที่แล้วก็เข้าครับเข้าสามตัวแต่ว่ามันเป็นตั้วโต๊ดนะ
โอ ครับครับผม ครับ โอ้ขออาจารย์นี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะสูตรอาจารย์นี่ถือว่า
อืมค่ะ
แม่น <laughs> แม่นจริงๆเลยเนาะครับอาจารย์
แม่นมากนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ตั้งแต่ทายมานี่หลุดแค่ไม่กี่งวดเอง
พอได้อยู่ค่ะ
เออถ่ายมานี่แทบไม่หลุดเลยนะครับผม
เข้ามา ค่ะ
อ่าใช่ครับ
เขาจนนับหลงนะคะ
อ่าครับครับผม
ครับก็มาตลอดอยู่
ค่ะ
ครับครับถูกตลอด
ก็พอได้ค่ากับข้าวไปครับ
ครับครับผม เนาะก็คืนนี้อาจารย์ก็จะคำนวณเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรขอเลขสูตรคำนวณนะครับอาจารย์
อ่าได้ครับพรุ่งนี้ก็ ออกแล้วคืนนี้ก็ทำต่อเลยสูตรคำนวณเลขเลขออกก็ทำได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะก็จะจับตัวเด่นวางก่อนนะตัวเด่น ครับนั่นนะ
ครับครับผมก็คือพรุ่งนี้จะจับตัวเด่นวางให้ เอฟ ซี ให้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับวางให้หมดเลยทุกตัวเลยวางให้เลยครับ
ครับ
แล้วห้าสองมันมีในสูตรด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มีมีครับในสูตรมีครับ ในสูตร
อ๋อ
อืมครับ
มีแต่ว่าผมผมจะไม่ไม่เอาลงบางทีให้ไปเน้นๆคัดคัดออกในสูตรมีครับห้าสองแต่เลขเบิ้ลก็มีครับงวดนี้ก็มีแต่ว่ามันมันคนละสูตรกันคนละล็อกเลยไม่เอา
ครับ
คนละล็อกกันเลขล็อกเลขล่างอันนั้นมันเป็นสูตรเลขล่างมันมีสองสอง แต่ตอนนี้ผมมาทำล็อกบนครับแต่ล็อกบนมันไม่มีสองสองแต่ว่ามันเด่นสองแค่นั้น
ครับ ครับ
สอง
อืม
ครับนะ
ครับผมก็อืมสำหรับตัวแอดมินน่ะแอดมินเชื่อนะเพราะอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์จับเลขเบิ้ลนะต้องถูกสามตัวแน่เลยครับ
ครับใช่ครับนะผมจับแปดเจ็ดแปดห้าสองกับ
ค่ะ
อ่าหกห้าเจ็ดหรืออะไรเนี่ยผมตัวเน้นๆให้เลยถ้ามันมาโอ้ ถ้ามันไม่มาห้าสองเนี่ยก็คงจะนั่นนะห้าเจ็ดตรงเป๊ะ
ครับ
คิดในใจนะนะก็มีสองหางเนี่ยที่จะเก่งได้เก่งไว้อยู่
ครับครับผม
ครับ
อืม ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวเอาไว้วันพรุ่งนี้แอดมินจะโทรหาอาจารย์ นะครับผมขอแนวทางพรุ่งนี้นะครับอาจารย์
อ่าได้อยู่ครับได้อยู่
ครับครับแล้วก็ให้
ครับ
เอฟ ซี กดรอกดติดตามไว้เนาะแล้วก็เผื่อมีเอฟ
ครับ
ซี อยากจะให้ค่าสมุด เอาไว้ให้อาจารย์ ซื้อสมุดมาคำนวณเลขเนาะอาจารย์เนาะ
ครับวันนี้ก็เอาเมื่อวานก็ไปทอดผ้าป่าให้กับการศึกษาโรงเรียนครับเมื่อวานที่
ครับ
เอฟ ซี ก็ให้มาครับไปทำบุญให้แล้ว
ครับครับผมอาจารย์แล้วขออนุญาตถามนะครับอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเขาอยากจะมาเรียนวิชาที่อาจารย์ทำเลขนี่เรียนได้ไหมอาจารย์
มันก็เรียนได้ครับแต่ว่ามันก็มันก็ต้องไปคิดค้นเอาเองนะมันไม่ใช่อยู่คงที่นะครับ
โอ
เราก็ไปคิดเอาอีกต่างหากแต่ว่าเราจะวางแม่แบบให้ไปแค่นั้นเองครับ
้ โอ้ครับ
วางแม่แบบให้ไปแล้วก็ไปคิดค้นเอาเองบ้างนั่นนะไปขยายเอาเองบ้างนั่นแหละ ครับ
ครับ
ตรงไหนมันไม่เข้าตรงไหนมันนั่นก็เราก็มาทำเอาเองเหมือนผมเนี่ยเรียนมาก็
ครับ
ตรงไหนมันไม่มาเออเราก็คิดไปอย่างอื่นเอามาประกอบกันครับ มีแม่สูตรให้ครับมีแม่สูตรให้ไปเลยบอกแนะนำว่านี่อย่างนี้อย่างนี้ยกให้ไปเลยแล้วก็ไปทำเอาเองเลย
ครับครับผม
ครับทำเอาเองเข้าครับเข้า ครับ
อืมครับครับผม
เข้าทุกงวดนั่นนะ
ครับครับอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินโทรหาใหม่นะครับอาจารย์
อ่าครับได้ครับได้
ครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับยังไงก็ฝากกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์สมจิตเดี๋ยวแอดมินจะตามแนวทางพรุ่งนี้ต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เลยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ